สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผมเหมือนเดิมเนาะแอดกอน Samurai Thailand นะครับ วันนี้นะครับมารีวิวเป็นคาตานะนะครับคาตานะตัวนี้เป็นอ่าลายดามัสกัสอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มดูรายละเอียดกันเลยนะครับ เริ่มจากฝักดาบเนาะฝักดาบนะครับทำจากไม้แท้แล้วก็ทำเป็นสีแดงขาวนะครับ หรือว่าแดงอ่าหินอ่อนนะครับ แดงหินอ่อนสีขาวแบบนี้นะครับ ท้ายฝักนะครับ ท้ายฝักมีสีดำแบบนี้นะครับ สวยงามนะเห็นไหมอ่าไล่ขึ้นมานะครับไล่ขึ้นมาตรงสะดือจะเป็นสีดำนะครับพันด้วยเชือกพันฝักเป็นสีแดงขาว สลับกันนะครับเห็นไหมแดงขาวสวยงามเลยสลับกันนะครับ แล้วก็ตรงปากฝักนะครับ มีสีดำเหมือนกัน สวยงามสวยงามนะครับ ด้ามจับนะครับ ด้ามจับยาวอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรเนาะทำจากไม้หุ้มด้วยหนังกระเบนเทียมสีแดงนะครับ หุ้มด้วยหนังกระเบนเทียมสีแดงสองหมุดไม้ไผ่นะครับ ตอกสองหมุดไม้ไผ่ พันด้วยผ้าสีขาวนะครับ พันด้วยผ้าสีขาว เป็นสีขาวเลยนะครับ ตัวนี้ขออนุญาตไม่ถอดถุงพลาสติกนะครับ เพราะว่าสีขาวค่อนข้างที่จะเปื้อนง่ายนะครับ เลยหุ้มพลาสติกไว้นะครับ ต่อไปนะครับชุด fitting นะครับ ชุด fitting วัสดุทำมาจากอลลอยนะครับ จะเป็นสีทองเงินแบบนี้เป็นลายดอก ลายดอกนะครับ สีทองเงิน อ่า สวยงามสวยงามนะครับ ก็ฟูชิคาชิระนะครับ ก็เป็นลายดอกเหมือนกัน เห็นไหมนี่ลายดอกนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ใบดาบนะครับ ใบดาบจะเป็นเหล็กลายดามัสกัสนะครับ เหล็กลายดามัสกัส อ่าหนึ่งร่องเลือดนะครับร่องเลือดใหญ่ๆนะครับหนึ่งร่องเลือดเป็นลายดามัสกัสสีแดงดำนะครับ อ่า สวยงามนะครับ สวยงามเลย นี่ เปิดคมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เปิดคมร้อยเปอร์เซ็นต์ฮาบากินะครับฮาบากิเป็นอลลอยนะครับอลลอยสีเหลืองทองแบบนี้ เห็นไหมนี่เลยเปิดคมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้ยังเป็นคมเดิมๆจากโรงงานนะครับ เป็นคมเดิมๆจากโรงงานเนาะยังไม่มีการลับคมเพิ่มนะครับ ส่วนใครที่จะลับคมเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะติดต่อช่างลับคมให้นะครับ แต่มีค่าบริการเพิ่มนะ ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับค่าบริการลับคมนะครับ ผมจะส่งให้ช่างให้นะครับ โดยลูกค้าถ้าขอลูกค้าขอลับคมเพิ่มนะครับ ก็จ่ายค่าบริการ สามร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ผมจะส่งดาบให้ช่างลับคมนะครับ แล้วก็ช่างลับคมก็จะส่งดาบให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะใช้เวลารวมในการลับคมประมาณ อ่า สองสามวันนะครับ รวมการขนส่งนะครับนะอ่าจะไม่ต้องส่งให้ลูกค้าแล้วก็ลูกค้าส่งให้ช่าง แล้วก็ลูกค้าช่างส่งให้ลูกค้าอีกที ส่งจากร้านให้ช่าง แล้วก็ช่างส่งให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะครับ ใครที่จะรับคมนะ แต่ถ้าใครไม่รับคมก็จะส่งให้ถึงถึงมือนะครับ ภายใน สองสาม วันนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศเนาะ ตัวนี้มีของแถมเป็นกล่องนะครับ กล่องแล้วก็มีน้ำมันโซจิให้นะครับ อ่า ใครสนใจใครอยากได้ติดต่อสอบถามกันเข้ามาเลยนะครับ ต่อไปผมทำการฟันนะครับ จะลองฟันขวดน้ำดูนะครับ ว่าเวลาฟันแล้วสีมันจะลอกหรือเปล่านะครับ บางคนลูกค้าบางคนสงสัยนะครับ ว่าเอาไปใช้งานจริงแล้วสีมันจะลอกไหมนะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูเลยนะครับ มาเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเช็ดให้ดูเลยนะครับ นี่ สียังสวยสดงดงามเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ฟันขวดน้ำไปแล้ว สีไม่ลอกแน่นอนนะครับ ใช้งานได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แถมรับคมได้ด้วย เห็นไหม อ่า ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรีทั่วประเทศเนาะ มีกล่อง มีน้ำมันโซจิให้นะครับ โอเคครับ วันนี้ Samurai Thailand ก็รีวิวให้ชมเพียงเท่านี้ ใครสนใจ ใครอยากได้ติดต่อสอบถามกันเข้ามาเลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ